นิชาจะไปไหนนิชาฮะ นิชาจะไปดูวัวใช่ไหมนิชา
เดิน นิชาตกใจ
ออกลูกแล้วบอฮะป้าดคือตัวใหญ่แท้โบ
พี่นุ่น
ว้าญาติญาติญาติโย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 ดีเลย เอาว่าออกลูก โยโย่ งัวออกลูกไอ้สว่าง งัวออกลูกแล้วนี่สว่าง เห็นไหมนี่
บ่อีนาง โอ้
ยาย
พวกเหี่ยวเพิ่นออกแล้วคนนะ โอ้ยไปเอาทำไม เอาเขาจะเอาในพวกเหี่ยวมา
อ่าสว่างโอ้ย สว่างมาดูวัวคลอดลูกนะครับ
นิชา
นั่นนั่น
อืม
เอ๊ะเอ๊ะ บอกกันหูเรื่องอยู่ฮะ
อืม อืม อืม
<laughs>
เห็นไหม น้องลัตเตอร์
หืม
เอ้ย
ฮะ
เบบีเบบีมาแล้วนิชา
อืม อาชี ฮะ เหมือน เหมือนเห็นแมวหรือไก่ แมวหรือไก่ ไป เฮ้ย สมหวัง เล่นไก่เนี่ยสมหวังนี่ฮะ มาเจอสมพี่สมบูรณ์นะสมหวังฝั่งนี้ นะนี่ เจอพี่สมบูรณ์แล้วอย่าเพิ่งวิ่งไล่กัดกันนะ เอาไปไปดีกว่าสมหวังว่า สมบูรณ์ชอบไล่กัดนะครับ ไปละพี่สมหวัง บุญหลายโยกใครบุญหลาย ฮะ อยากไปนั่งกับเขานะครับว่า ไอ้นี่ <laughs> เสียงขู่บุญหลาย อืม สมบูรณ์แค่จ้องเขาก็กลัวแล้ว หลาย ที่บุญหลายนะครับเนี่ยบุญหลายจอง ตอนเช้าๆนะครับ มาดูลูกวัวนะครับ พอดีเมื่อวานเพิ่งคลอดนะครับ สมบูรณ์กับบุญหลาย เออนอนด้วยกันก็ได้ครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ